เฮ้ยเพื่อนไม่มีเลยเหรอวะร้อยเดียวก็ได้นะ นี่ไม่มีตังค์จะกินข้าวแล้วเนี่ย แกยืมเพื่อนให้ก่อนดิ ฮะ ฮัลโหล เฮ้ยฮัลโหล โหตัดสายทิ้งเลยเหรอวะ ป้าครับพิเศษใส่กล่องเหมือนเดิมครับ
รอเดี๋ยวนะจ๊ะพ่อหนุ่มแป๊บเดียว
โห ครึ่งเดือนหลังนี้ต้องอดข้าวอีกแล้วเหรอเนี่ย สี่สิบห้าบาทแล้วเหรอเนี่ย สามสิบบาท เมื่อวานยังสามสิบอยู่เลย เออ ป้าครับ ผมขอเปลี่ยนเป็นธรรมดายังทันอยู่ไหมครับ
สี่สิบห้าบาท
ไม่ต้องทอนนะป้า ผมล้อเล่นนะครับ <laughs> นี่ครับป้าครับ
เออ งั้นเดี๋ยวป้ามาทอนให้นะจ๊ะ
ได้เลยครับป้า
โอ้โหขอบคุณมากเลยครับพี่คิวงั้นผมขอยืมทุกวันเลยได้ไหมครับ ถ้าผมรวยเมื่อไหร่ผมจะผ่อนคืนให้
นี่แหละสบายแล้วเรา เออไม่ต้องยืมพี่หรอกเดี๋ยวนี้นะสภากรุงเทพมหานครเนี่ยเขาหาทางออกให้เราแล้ว ทางสภากรุงเทพมหานครนะครับมีความห่วงใยประชาชนในช่วงที่เศรษฐกิจบ้านเมืองมีการเปลี่ยนแปลงค่าครองชีพมีแนวโน้มจะสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับซึ่งกระทบต่อรายได้ของประชาชนที่มีจำกัดนะครับทางสภากรุงเทพมหานครจึงเห็นชอบให้จัดตั้งโครงการสินค้าราคาถูกลดรายจ่ายของประชาชนเพื่อช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนนะครับและเป็นการเปิดโอกาสให้ประชาชนเนี่ยได้ซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคในราคาที่ประหยัดจริงๆครับ
คือสภามีหน้าที่พิจารณางบประมาณนะคะที่ผู้บริหารคือผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครกับข้าราชการประจำ ได้เสนอเข้าสภามาสภาก็มีหน้าที่ว่าเอ่อเข้าไปดูหลักการและเหตุผล นะคะว่าโครงการที่เสนอมาเนี่ยเกี่ยวกับประชาชนอย่างไรบ้างสภากทมก็ได้อนุมัติงบแล้วก็ผลักดันงบประมาณลงไปในแต่ละเขต แต่ละพื้นที่นะคะแต่ก็ยังไม่ครอบคลุมเท่าไหร่ก็พยายามจะทำให้ครบเพราะว่า ความเดือดร้อนของประชาชนคือตอนนี้ข้าวของก็แพงนะคะลงพื้นที่ทีไรก็จะทราบกันดีว่าทุกเขตเลยจะบ่นว่าข้าวของแพง นโยบายผู้บริหารก็ต้องการดูแลชาวกทมนะคะให้อยู่ดีกินดีแล้วก็มีของใช้ดีราคาถูก ก็ลงไปตามเขตแต่ละเขตก็จะช่วยกันจัดงานนะคะแล้วก็หา บริษัทต่างๆนะคะซึ่งให้ขายราคาทุนลงไปดูแล ชาวบ้านให้ครบแต่ก็ส่วนมากตอนนี้ยังไม่ครบทุกเขตนะคะเพราะบางเขตก็พื้นที่อาจจะจัดไม่ได้ โดยการจราจรต่างๆแล้วก็ยิ่งสภาวะปัจจุบันด้วยนะคะก็จะพยายามสภาพยายามผลักดันให้ได้ ทุกเขตนะคะเป็นไปได้ต้องทุกเขตเพราะว่าคนกทมต้องทั่วถึง ด้วยความห่วงใยของผู้บริหารและสภากทมนะคะอยากให้ได้ของดีแล้วก็ราคาถูกเข้าไปลง ตามตรอกซอกซอยต่างๆค่ะ
คุณพี่ครับ ถ้าเกิดตอนนี้กทมเขามีโครงการสินค้าราคาประหยัดคิดว่าดีไหมครับ
ก็ดีครับ
ดีเลยนะฮะ
ครับ
คนซื้อก็ดีงั้นคนขายล่ะครับ ถ้าเกิดมีที่ซื้อของแบบว่ามาส่งถูกๆเนี่ยดีไหมครับ
ดีค่ะ
ถ้าแม่บ้านเนี่ยชอบมากเลยเพราะประหยัด
อืม
เออฮะเพราะค่าครองชีพก็รู้ๆอยู่อะนะคะ
ก็ในมุมของคนซื้อก็มันก็ประหยัดเงินไปเยอะนะ
ครับ
ใช่ของมันก็ถูกอ่ะ
อืมนะฮะ
ก็ อืม
ค่าครองชีพมีผลกับชีวิตเราไหมฮะ
ก็ก็ดีอ่ะ
เออ งั้นผมขอตัวไปช้อปปิ้งกับเงินอันน้อยนิดของผมก่อนนะครับ
เอาดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้าฝากซื้อน้ำมันพืชหน่อยสิ
โอ้ซื้อแค่น้ำมันพืชเหรอครับป้าโอ้ที่งานเนี่ยมีเยอะแยะเลยครับ
จ้า จริงเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอป้ารอป้าป้าเก็บร้านก่อนป้าไปด้วย
ถูกๆกว่านั้นด้วย งั้นผมไปก่อนนะครับป้า
เดี๋ยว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 ไปด้วยเดี๋ยวป้าป้าป้าฝากดูร้านหน่อยนะเดี๋ยวมาเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยว
รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพ